บ่คิดบ่ฝันพี่น้องว่ามางานหมอลำสิพบศพ ศพหมา
พบศพหลังเวที
พบศพหมาหลังเวทีเดี๋ยวเพิ่นกำลังเคลียร์ออกกับพี่น้อง น้องสุนัขน้องสุนัขสิ้นพระชีพแล้ว ก็เลยต้องเอาออก นาตีก็หักเกือบจอย
จนพลาดจนจ้อยมาหัน ยูลีงูดังปึงกว่าเขาเลย
ไปรีวิวดูไปรีวิวดูเราไปรีวิวดู
พาพาไปรีวิวหน่อย
นี่นี่แหละครับผมมันอยู่หมองนี้ครับ มันอยู่หมองนี้ครับ
ไหนไปสิดีๆหลักฐานเขามา ไปเขาไปใกล้
แล้วผมไปดู เนี่ยยกยกยก
พวกคนนี้ เอามาเลย
เออสี่ห้า
โอ้ยแข็ง รู้สึกยังไงครับผม
รู้สึกจะอ้วกครับ ไม่ไหว
เรามาดูตอนเคลื่อนย้ายนะครับจะเกิดอะไรขึ้น หลังเวที
ก็ไปเบิ่งเรียกฉันเลย
บอบอเบิง
บออะไรถ้าเป็นตะกอนต้องสู่ตายไทยรัฐทีวีไป
ครับอยู่นี่ครับมาทำข่าวเร็วๆ
ทำเขาไป มันมีอย่างผิดแล้ว
พี่น้อง
ได้ได้พี่ต้องเอาบัตรที่เหลือเอามา
กำลังไปแล้ว
พี่น้องครับผม ตอนนี้มันกำลังอื้อหือเกลื่อนยายแล้ว ไอ้กองไปแล้ว ไม่เป็น
เรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง เสร็จสิ้นครับผม
ออกเบน ทำมานี่ทำมานี่
คนท้องเลยปะ ยูเรียไปบ้างนะ
เอาได้ไปกบหาไส้ไปกบ เอา เอากล้องกูไปใส่ขึ้นสิบกล้องไปสิ พี่น้อง บักเบน มาโทรศัพท์แม่
อืม สวยเลยสวยเลยช่วยได้ไม่ไหวแล้ว โอ้ยไม่ไหวแล้ว ตัวจะเปล่า
มันอยากพัก
เอาสัว เป็นมากเหรอ บอด อ๋ออันอันกลับกล้องให้กูแม่สัว ก็ไม่กล้องหน้า ยุรีกดกล้องหาไอ้นะกล้องหลังให้ไอ้นะ
นี่ดูไอ้นี่มันอ้วกอยู่เดี๋ยว
โอ้ยปัญหาเขาไปไกลเลย
เอาสัว
ความมีของแท้แถวนี้
โอ้ย
อืมยุรี
เริ่มมาแล้วครับ
มึงเอาไปได้บอกอื่นนี่
เอาอะไรใส่เอาเอาใส่เสื้อนี้เอาเอา
ตาอะไร
แขนมาอยู่ไหน
ต้องไปเอาไส้ผมอีกบ่นี่บ้านแล้วบ่
โอ้ใช่
แขนมามันจะสิบ่นี่
มันลงไปหอดคอได้ไหม
บออันนี้มันจะใส่อะไรอยู่
โอ้ยน้ำตาไหล
นี่ครับ
ป้าดสูงกับหมาเอา
นี่แหละหมาเนาอีดี
มันหาเป็นผู้แบบอันอันนี้ได้ว่าตากล้องเสียบข้าวได้ป่ะ
มัดมือ
ถ้าบ่อยู่ซื้ออยู่แล้วแหละบ่บ่บ่ถ่วงเด้
บอเอาถูบมาจุบดับดับกิน